โอ้แม่คุณเอ๋ยน้องเห็นงูตัวเมียหรือเปล่า ที่มันมีเขาน้อยๆสีเทาสวยนักน้องพี่ หน้าตามันดีตัวมันพีพีตาโตขนสั้นเตอ ร้องมอมองเมื่อวานยังเจองัวเธอที่หุ่นดี ที่นอนเพลอเพราะคิดถึงเธอฝันถึงน้องพี่ ใต้ต้นไม้ท้ายท้ายท้องนาของนาลินจี หลับเพลินเพลินเจริญการนอนตอนลมพัดดี โธ่เอ๋ยน้องพี่ตื่นนอนงัวดีพี่จากจร หากเจอ พบเมื่อไร จับผูกไว้ก่อน หากเจองู งู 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 สีน้ำตาลอ่อน ช่วยจับมัดไว้ก่อน คุณอ๋อยบอกว่าเคาะสนุกนะฮะ พี่นอนเพลอเพราะคิดถึงเธอฝันถึงน้องพี่ ใต้ต้นไม้ท้ายท้ายท้องนา ของนาลินจี หลับเพลินเพลินเจริญการนอนตอนลมพัดดี โธ่เอ๋ยน้องพี่ตื่นนอนงัวดีพี่จากจร หากเธอเจอ พบเมื่อไร ช่วยจับผูกไว้ก่อน หากเจองู งู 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 สีน้ำตาลอ่อน ช่วยจับมัดไว้ก่อน หากเจองู งู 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 สีน้ำตาลอ่อน ช่วยมัดไว้ก่อนอย่าเพิ่งปล่อยไป นี่ครับ My First Time นะครับหรือว่างัวหายนะครับเพลงที่คุณเศรษฐาศิระฉายาร้องไว้นะฮะ รู้สึกว่าจะแต่งเนื้อภาษาไทยโดยครูสุรพลโพนวนิกนะครับเพลงนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนไอ้9ล้านหยดน้ำตานั้นครูจงรักจนจันคณานะครับเป็นผู้แต่งนะครับ มาจากทำนองเพลงฝรั่งทั้งสองเพลงเลยนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยคงยังไม่ค่อยมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรกฎหมายเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เพลงข้ามชาตินะฮะเราจะชอบเอาเพลงฝรั่งนะครับมาแปลงเป็นภาษาไทยกันนะฮะ คุณอ๋อยบอกต้องลองไปถามคุณน้าลิ้นจี่นะฮะว่างัวอยู่ไหนนะครับ สวัสดีครับคุณนิดวันนี้คุณนิดมาจนปิดรายการแล้วนะฮะ คุณนิดมาปิดรายการทุกทีนะเมื่อวานก็เช่นกันนะฮะ